ทาดา วันนี้จะมาโชว์น้องมารินคิตากาวะงานนี้ค่ะ เป็นงาน Solar Mascot น่ารักมากเลย หัวดุกดิกดุกดิกด้วย Solar Mascot นะคะ มารินคิตากาวะที่ลงตู้คีบที่ญี่ปุ่นนะคะ งานนี้จะทำออกมา 2 หน้านะคะ จะมีหน้านี้จะเป็นหน้าแบบแก้มป่อง หน้านี้จะเป็นหน้าแบบยิ้มอย่างถ้าเราได้มานะคะ เราก็ไม่ต้องแกะออกก็ได้เพราะว่ากล่องมันก็น่ารักอยู่แล้ว แล้วเราก็ตรงตูดนี้นะคะ เราก็สามารถปรับสวิตช์ได้ ถ้าปรับสวิตช์มาด้านหนึ่งก็จะทำให้น้องดิกดุกดิกดุกดิกอย่างนี้นะคะ ปรับมาอีกด้านหนึ่งก็คือจะไม่ดุกดิกนะคะ การที่น้องจะหัวดุกดิกได้เนี่ยน้องก็จะต้องได้รับพลังงานจากแสงนะคะ น่ารักมากเลย ถ้าเลือกไม่ได้ก็จัดไปทั้ง2ตัวเลยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดสั่งที่ Spy Toys ได้เลยนะคะ ชดา ด้านหลังนี้นะคะน้องมารินใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ ตอนที่ซีซั่นแรกเข้าไปในห้องโกโจเพื่อที่จะเปลี่ยนชุดวัดตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นงาน Desktop Cube งาน Price จากค่ายไตโตะนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปเปรียบเทียบให้ดูกันว่าความแตกต่างระหว่าง2งานนี้ต่างกันยังไงนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ